อันนี้รถยุโรปนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นตะกันแบบนี้ เวลาลูบก็จะสากมือนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานหลังฟื้นฟูกันค่ะ คุณลูกค้าอยู่ข้างๆพอดี นะคะ สำหรับรถยุโรปนะคะ เวลาที่ขัดเนี่ยเอ่อสิ่งหนึ่งเนี่ยนอกจากตะกันต่างๆนะคะ หรือว่า ใดๆแล้ว <laughs> คือมันจะมีเรื่องของการแยกชั้นด้วย ถ้าขัดแล้วลูบไม่ดีอะนะคะ หรือว่าใจร้อนไปเนี่ย ใช้เบอร์กระดาษทรายไม่เหมาะสม มันจะเกิดการแยกชั้นขึ้น ถ้าสังเกตจะเห็นว่าทางฝั่งนี้และฝั่งนู้นเหมือนกันนะคะ ก็คือจะติดตัวเทปกาวค่ะ เพื่อกันรอย ตรงนี้คือติดกับยาง แล้วก็ตรงนี้ติดกับตัวถังนะคะ โดยที่ถ้าดูจากมือของช่างเนี่ยจะเห็นว่าไม่เหมือนกันอ่ะช่างจับกระดาษทรายด้วยมือเปล่า ส่วนด้านนี้ช่างใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ซึ่ง เอ่อลักษณะการจับพวกนี้ เป็นเหมือนกับทริคพิเศษของแต่ละคน เพราะว่ารถยุโรปเนี่ยจะใช้เวลาในการขัดค่อนข้างนาน ใช้ความประณีตแล้วก็ ต้องใช้แบบความใจเย็นเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้แนะนำเอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังหาทางออกทางเลือกสำหรับการฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องขัดไปเรื่อยๆ จะถ่ายอีกทีเป็นขั้นตอนของงานพ่นเลยแล้วกันนะคะ นี่ช่างเขาจะพ่นเทสงานก่อนนะคะ หลังจากนั้นถึงจะพ่นกับโคมไฟจริงค่ะ